สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงเฮงรวยรวยคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภครับ วันนี้มาพบกับเหรียญรุ่นนี้เลยครับ ของหลวงพ่อช้างวัด ชุกกระเชอรุ่นรวยล้นเหลือครับ สร้างอุปถัมภ์นะครับ หลวงพ่อช้าง นี่ครับ หลวงพ่อช้างวัดชุกกระเชอนะครับ อุปถัมภ์นี่ครับ สร้างศาลา สร้างอาคารเรียนนะครับ โรงเรียนบ้านยี่มุ้ยนะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูใบรายการเลยรุ่นนี้ก็ เดี๋ยวมาดูความพิเศษของรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับนี่ครับ สร้างจำนวนการสร้าง 299 ลังนะครับ แบ่งกรรมการ 199 ลัง และนำเลิกอีก 99 ลังครับ รวม 299 ลัง ในลังจะมีลุ้นอย่างนี้นะ การ์ดอย่างนี้นะครับ เลขเนี่ยจะลุ้นรถยนต์ยาริส1คัน โอ้โหโตโยต้ายาริสนะ มอเตอร์ไซค์1คัน ทอง1รางวัล และก็สกูตเตอร์5รางวัลครับ เนี่ยนะครับ และรุ่นนี้นะครับ เลขก็ออกมาแล้วนี่คือเลขที่นำโชคนะครับ ใครได้เลขตามนี้ก็ติดต่อรับของรางวัลได้เลยนี่ครับ022โอ้โหสกูตเตอร์นะผมได้020กับได้สกูตเตอร์มาขับ มาจัดไปครับ จัดไปเดี๋ยววันนี้ รายการลุ้นนะครับ รายการลุ้นกล่องนี่โอ้โห ให้ดูกล่องแล้วกันนี่คือกล่อง นี่คือกล่องที่กล่องใส่ผ้ามาอย่างดีเลยนะโอ้โห มานี่นะครับ อันนี้ในกล่องด้านในเป็นกล่องกำมะหยี่ทั้งลัง นะครับ กล่องกำมะหยี่ทั้งลังเขียนว่านี่ครับ รุ่นรวยล้นเหลือหลวงพ่อช้างนะครับ สร้างอาคารเรียนหลวงพ่อช้างโรงเรียนบ้านยี่มุ้ยปี 2565 นะครับ วันนี้ ต้องขออภัยที่ไม่มีเนื้อเงินมาให้ดูเนื่องจากส่งให้เพื่อนๆพี่ๆไปแล้วนะครับ ใบรายการนี่ใบรายการอย่างเงี้ยนะครับ ที่บอกคือมีการรังกรรมการเนี่ย199 ลังราคาจองเนี่ย390 บาท ยกลังนี่ 39,000นะครับ สมนาคุณยกลังเดี๋ยวมาให้ดูเนี่ยสมนาคุณยกลังเป็นอย่างนี้ นี่สมนาคุณยกลังน่าจะมีเนื้ออะไรบ้างครับ สมนาคุณยกลังมีเนื้อนวะหน้ากากทองคำเนื้อมาชมวลหน้ากากเงินและเนื้อทองแดงครับนี่เดี๋ยวแกะโชว์ในนี้ในไลฟ์แล้วนี่คือสมนาแถมยกลังนะครับรายจำนวนการจัดสร้างก็ มี55รายการครับ55รายการนี่ชัดเจนนะว่าแต่ละเนื้อสร้างกี่องค์นะครับนี่ครับมีเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินก็รายการที่1ถึงรายการที่6มีเงินหน้ากากทองคำหน้าหลังนะ เงินหน้ากากทองคำ2เหรียญนะครับแล้วก็มีนวะหน้าเงินวันนี้มีนวะหน้าเงินด้วยนวะลงยาเขียวก็มีให้ดูนะครับ แล้วก็ 4K back นะครับ 3K พื้นเงิน 3K พื้นทอง ชุบทองพ่นทรายนะครับชุบเงินพ่นทรายชุบทองเงาชุบเงินเงา มหาชนวนอับปาก้านะครับแล้วก็เนื้อทองแดงนี่คือใบรายการ จำนวนการจัดสร้างพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับมาดูกับ รายการแถมยกลังเลยแล้วกันนี่ตัวแถมยกลังเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวแกะให้ดูเลย นะครับ ตัวแถมยกลัง ตัวแถมยกลังแกะยังไง แกะทางนี้นะครับมาดูกันว่ากล่องเป็นยังไง โอ้โหรายการลุ้นกล่องกำมะหยี่ตัวแถมยกลังกล่องธรรมดาเหรอ น่าจะกล่องกำมะหยี่ให้สักหน่อยนะ <laughs> โอ้โหได้3องค์นะครับนี่ตัวแถมยกลังก็มี3องค์ นะครับนี่กล่องแถมยกลังนะครับ แถมยกลังเดี๋ยวผมขอซูมเลยดูแถมยกลังกันนะครับ แถมยกลังก็เป็นกล่องใสนะครับสีออกฟ้าๆนะครับมาดูกันครับตัวแถมยกลังเหรียญแรกครับ แถมยกลังเหรียญแรกเป็น แกะทางไหนเนี่ยแกะทางนี้นะ โอ้โหนี่ครับเนื้อล่างครับ ล่างสุดเนื้ออะไรนะ ล่างสุดเป็นเนื้อทองแดงนะครับตัวแถมยกลัง มีต่อโค้ดอะไรไหมตัวแถมยกลังเดี๋ยวขอดูไฟมาหน่อยครับไฟส่งไฟหน่อย ตัวแถมยกลังก็ต่อกรรมการ มีรอยริ้วแปลกๆผมได้เลขอะไรเนี่ย ผมได้เลข44หรือ45ตอกช้างนะครับ นี่คือเนื้อทองแดงตัวแถมยกลังเหรียญแรกนะครับ ต่อไปแถมยกลังเหรียญที่2นี่ตัวแถมยกลังเหรียญที่2เป็น โอ้โห เนื้อมหาชนวนหน้ากากเงินนะครับเนื้อมหาชนวนหน้ากากเงินแท้นะครับ นี่เนื้อมหาชนวนหน้ากากเงินแท้นี่ครับเนื้อมหาชนวนหน้ากากเงินแท้ นี่ต่อกรรมการหมายเลข12ข้างล่างเขียนว่าแถมอ๋อนี่ต่อโค้ดแถมด้านล่างนะครับเหรียญแถม ต่อโค้ดแถมด้านล่างนะครับสำหรับเหรียญแถมนะครับเหรียญแถมนี่ตอกไหม นี่ตอกไม่แถมนี่อ๋อตอกเหมือนกันนะครับคำว่าแถมนะครับมาสุดท้ายก็จะเป็นนวะหน้ากากทองคำแท้ โอ้ยเขาเขียนอะไรอ๋อเขาเขียนรายการข้างที่หลังโอ้โหข้างหลังผมก็ไม่ดูนะ <laughs> รุ่นนี้ในลังก็จะติดรายการเนื้อเงินมาให้ทั้ง6เหรียญครับ1 ถึง 6นะครับที่ผมเปิดแบ่งปัน FC ก็ไปดูที่เฟซเอ็มสายบุญได้เลยอยากเห็นเนื้อที่สวยเนื้อเงินหน้ากากทองคำก็ติดต่อที่เฟซเอ็มสายบุญลองไปดู คลิปที่ผมไลฟ์ครับโอ้โหปิดกระจายนะโอ้โหปิดแทบไม่ทันเดี๋ยววันพุธนี้เจอกันอีกครับวันพุธนี้เจอกันอีกวันพุธที่20นะครับราคาแบ่งปันเลยราคาจอง390เอาไปที่250ส่งฟรีโอ้โหสุดยอดอยากให้ FC ได้มีของดีไว้บูชานี่คือนวะหน้ากากเงินแท้ไอ้หน้ากากทองคำนะครับ หมายเลข109ผมได้ตอกแจกโอเค ตอกโค้ดฝั่งนี้ด้วยตอกโค้ดฝั่งนี้นวนวะอ๋อนวะจะตอกนวด้วยนะครับนี่ครับนวอ่ะต่อไปครับ มาดูรายการลุ้นในลังเนื้อเงินไปดูในเฟซเอ็มสายบุญได้นะครับถ้าใครอยากเห็นเนื้อเงินสวยๆทั้งหมด6เหรียญอยู่ในไลฟ์ที่ผมไม่ได้ลบนะครับไปดูได้เลยนะครับเอ็มสายบุญเฟซเอ็มสายบุญอันนี้ของพี่โด่งได้ไปนะขออนุญาตพี่โด่งด้วยนะครับเอามาโชว์หน่อย นวะ อ๋อนวะตอกด้านล่างตรงนี้นวะตอกนะครับโอเคนี่คือนวะหน้ากากเงินแท้นะครับ1ลังมี1เหรียญ นะครับต่อไปก็จะเป็น 2K 3K แบ็กโรเนียมนี่สวยมากนะไปดูในคลิปนี่คือ 2K กับ 3K นะครับ เหรียญ 2K กับ 3K นี่ 2K กับ 3K ต่อโค้ดเหมือนกันนะครับต่อโค้ดช้างแล้วก็กรรมการนะครับก็จะมีกรรมการและหลังนำเลิกมาเดี๋ยวมาดูขนาดของเหรียญก่อนบางทีเห็นตรงนี้อาจขนาดของเหรียญอาจจะดูไม่ชัดเจนนะครับ ขนาดของเหรียญก็อยู่ที่2 ประมาณ 2.3 นะครับ 2.3 ยาวอยู่ที่ 4.6 4.7 นะครับนี่ครับ นี่ครับเหรียญจำปีท้าวเวสนะครับรุ่นรวยล้นเหลือ นี่คือ 2K นะครับต่อไปก็จะเป็น นวะอีกหนึ่งเหรียญนวะนะครับทุกรายการที่เขียนนี่เลขติดด้านหลังไปกับใบรายการนะครับรายการที่10ก็เป็นนวะลงยาเขียว นวะตอกนวไหมน่าจะตอกนวด้านละ ตอกไหมนวเหรียญนี้ ตอกไหม <laughs> หาตอกคำว่านวอยู่นะครับเดี๋ยวดูหน่อย จะดูรายละเอียดช่วยกันนะครับ ตอกนวไหมครับเหรียญนี้เห็นไหม เหรียญนั้นตอกเหรียญนี้อ๋อนวอยู่ไหนเหรียญนี้ ผมหาคำว่านวเหมือนกันนี่ครับอันนี้เป็นลงยาเขียวนวะลงยาเขียวนะครับ แล้วก็จะมีรายการที่47ทองแดงลงดำลงยาเขียวนะครับรายการที่47นะครับ แล้วก็มีอันนี้อะไรชุบนะ นี่เป็นเนื้อชุบหรือเนื้ออะไรเนี่ยขอดูรายการที่37 37เป็นเงิน ชุบเงินเงานะครับชุบเงินเงานี่ชุบเงินเงาลงยาส้มนะครับแล้วก็จะมี รายการโอ้โห masterpiece เลยรายการที่34ครับ ชุบเงินเงา ลงยาหน้าหลัง masterpiece masterpiece นี่ก็มีเยอะพอสมควรนะนี่คือลงยาแดงนะครับแล้วก็จะมีที่ผมชอบแปลกๆในลงยาส้มดู เป็นนี่ครับรายการชุบทองพ่นทรายนะครับชุบทองพ่นทรายลงยาส้มนะครับแล้วก็จะมีเนื้อที่ไม่ลงยาก็มีลงยาท้าวเวสก็เป็นเนื้อเนี่ยครับ เนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับทองทิพย์ซาติน โอ้โหทองทิพย์ซาตินลงยา ท้าวเวสนะครับแล้วก็จะมีเนื้อนี่รายการที่31ชุบทองเงาลงยาเขียวเหนียวซับนะครับ อันนี้รายการที่45เป็นเนื้ออัปปาก้าต่อกรรมการทุกเหรียญโค้ชช้างทุกเหรียญนะครับเนื้ออัปปาก้าลงยาแดงนี่เนื้ออัปปาก้าลงยาแดงนะครับ แล้วก็มีนี่เนื้ออะไรโอ้โหรายการที่50เนื้อทองฝาบาทนะครับเนื้อทองฝาบาทลงยาแดง นะครับสุดท้าย ก็จะเป็นทองฝาบาทลงยาไล่สีนะครับนี่ไล่สี สำหรับรุ่นนี้ก็ยังเช่าหาบูชาได้นะครับใครเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้กับ ท้าวเวสสุวรรณรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาลงยาสวยๆมาโชว์หน่อยนะครับโอ้ลงยาเขียวนี่ก็สวยนี่ครับ ลงยาเขียวเหนียวซับโอ้โห masterpiece เลย โอ้โหเป็นชุบเงินพ่นทรายนะครับลงยาเขียวเหนียวซับนะครับ ใครจะเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน เฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ